邪悪を切り、心の安らぎを取り戻す。
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง Cj Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นพี่ Richter นะครับผม วันนี้จะมาเล่น Richter Support นะครับ จะเป็นยังไงก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผม ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับ เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ ที่ผมจะเล่นตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อ support นะครับ ไม่ได้เล่นเป็น offlane นะ จะเล่นเป็น support คอยเติมเกมนะครับผม คอยปิด damage คอยเปิดเนี่ยครับเพื่อนนะครับผม
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切る。
Richter เป็นฮีโร่ที่สามารถเข้าได้ออกได้นะครับผม
いいぞ。
มีท่าป้องกันตัวอยู่นะครับ ก็เลยเล่นเป็น offlane ได้นะ เฮ้ย เล่นเป็น roam ได้นะ จริงๆมันจริงๆเขาก็ถ้าเล่นเป็น offlane นะ offlane คือ damage เยอะมากเลยนะ
これは通りすがりの武器に過ぎないがな。
Richter เนี่ย ถ้างัดนี่คืองัดเป็นตายนะ ได้นะ โอ้โห ได้นะเนี่ย สวยงัดสอง เรียบร้อย first blood ไปดี ตึงตั้งแต่ต้นเกมเลยฮะ เฮ้ย เกิน โอ้โห โดนดึง โอ้โห ย้อนลูด กดทับสอง ออกดีไหม โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โดนฟิลเดอร์ซันย้อนเข้าไป ถอยหลังเลยจังหวะตะกี้
すべての戦いを片付けてみせよ。
ตายฮะ แต่ว่า แต่ว่าท้ายเกม Richter อาจจะไม่ถึกนะครับผม ต้องเน้นล้วงอย่างเดียวนะ
カンホキのせいは長と共に心の
ล้วง carry ล้วง mage ฝั่งนู้นได้คือจบนะ เนี่ย แบบนี้ครับ ได้นะ สวย
傍らに置いていたのは神だ。
ได้อีกตัว แจ๋ว รอดปะ โอ้โห รอดเฉย แวนเฮลซิงเราตะกี้ คิดว่าจะแห้งไปซะนะครับ
ดราก้อนยังไม่เกิด
เฮ้ย ลิเลน่าไม่เฉือนยังวะ ลาดไม่ทันนะจังหวะตะกี้ ลิเลน่าเขาโชว์เข้มเป็นหนึ่ง step นะครับผม เก็บอิลูเมียนะ
これが神の望んだ
เปิดมังกร เลนบนเวเลสกับทาร่าน่าจะแทบจะไม่ได้ขึ้นไปเลยนะ เพราะว่า
の生の
สองตัวนั้นคงจะคงจะ
ますます強くなって
บวกกันนานอยู่นะครับผม damage ค่อนข้างจะพอๆกันนะ ความถึกด้วยนะ แล้วก็อยู่เลนล่างต่อไปกันก็ได้นะ ทำไม mage เรามันโหดจังวะ อืม เกือบไปนะแวนนะ เกือบไปนะ จังหวะตะกี้ ก็เกมที่จะลงช่วงนี้ก็จะเน้นเป็น ROV นะครับผมซะส่วนใหญ่นะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
หาเหลี่ยมงัดก่อน
全てを切る。
อืม เราพยายามเข้าแล้วก็ออกนะครับผม ถ้าเกิดว่าจังหวะแรกที่เข้าไปแล้วมันคิดว่า เออ จังหวะสองเราจะเข้าไปคือเขาตายแน่ๆแล้วค่อยเข้าไปนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็สามารถออกได้นะ จะออกด้วย skill สองหรือจะออกด้วย skill หนึ่งก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรา ใช้ skill หนึ่งโดนนะ skill สองก็ก็ช่วยเราได้เยอะ
過ぎないがな。
ป้องกัน damage ได้หนึ่งจังหวะนะครับผม ก็ Richter นะครับ เป็น เป็น fighter กึ่ง assassin นะครับผม ก็เขาเข้ามาเล่นแทงได้นะ เพราะว่ามันมี skill หนีค่อนข้างเยอะนะ
人々が殺し合っている。
skill หนึ่งของพี Richter นะครับผมจะ
神の望んだ
เปลี่ยนดาบแต่ละสีของแต่ละพื้นที่นะครับผม ถ้าเกิดอยู่บนบกจะถึกขึ้นนะครับผม ถ้าอยู่บนน้ำจะเคลื่อนที่ไวนะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในป่าจะเป็นดาบสีแดง เป็นดาบที่เอาไว้ล้วงนะผม เป็นดาบงัดนั่นเองนะครับผม
カンホキの生は長寿とともに孤独をもた
ส่วนท่าสองจะเป็นท่าป้องกัน damage นะครับผม
何年もの間、
คิดแค่ว่ามันเป็นท่าป้องกัน damage อย่างเดียวพอนะครับผม
傍らでいてくれたのは神だけだ。
ยกแล้วออกนะครับผม
花はもう抜いている。
ปั่นฝั่งศัตรูไปงั้นแหละครับ ถ้าเขาดึงผมเข้าไปก็เรียบร้อย ทาร่าหนึ่งหนึ่งกับ ใครอะ
邪悪な心がある。
พอจังหวะนี้เราไปช่วยได้เนี่ยโอ้โห กด ulti เล่นเลยเหลือๆนะครับผม เหลือๆจริงๆอะครับ จังหวะกี้ แล้วก็เคลียร์บนให้ไปเล่นกันก็ได้นะ เพื่อความรวย กลับลงมาข้างล่างนะครับ เราอย่าลืมหน้าที่แล้วนะผม เราต้องป้องกัน carry นะ แจ็คยังอยู่กลาง เราน่าจะไปล้วงยอนได้นะ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
แต่ลีเลน่าเรามันเปรี้ยวอ่ะ เราต้องไปช่วยนะจังหวะนี้
いいぞ。
ได้ปะ ดาซี่เรียบร้อย งัดดาซี่ ตาย สวยครับ
これは贅沢だ。
เดี๋ยว เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเพื่อนเอาก่อน อ่าผมก็ลืมอธิบาย ulti ของ Richter นะครับผม ulti ของ Richter จะเป็นการเผานะครับผม เอาด้วงทำไมไม่ลงอิลูเมีย ไม่เข้าใจอ่ะ ได้แบบ ตบไปทีดิเออ ไม่ลวงตอนนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะตายไหมแค่นั้นแหละ อืมเล่นเดินเกมกับ assassin เลยครับจังหวะนี้ มันอ้าวไม่มีล้างเลื่อนออกมาได้ไหมโอ้มันมัน ไอ้ดาซี่เขาไม่ตามนะ นั่นแน่
のせいは長寿とともに孤独をもたらす。
สากดท่าสองรอเลยนะจังหวะตะกี้
何年もの間、
ไว้เราได้ป้อมล่างแล้วนะ
傍らにいてくれたのは
รู้สึกว่าเราจะไปปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามค่อนข้างจะนานนะครับผม
この力で
ป่วนไว้ป่วนไว้นะ
我が棺のせいの尊重意欲が
ให้เขาเล่นไม่ได้นะครับผม
ますます強くなる。
แต่ช่วงท้ายเกมเราก็คือ ต้องรีบจบนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะผมรับส้นตีนแค่แบบเดียวก็ตายแล้วนะย้อนรูดเนี่ย จริงๆนะครับ
和の刀は鞘に抜け、神は眠りにつく。
ถ้าเกมมันยื้อก็พยายามต้องรีบจบนะครับผมบอกเพื่อนรีบจบแต่ก็ต้องรีบจบนะครับ ไม่งั้นมันจะงานงอกนะ
邪悪な心が
เพราะเราเป็นแค่ fighter เดินเกมนะ
棺桶のせいにガラッと乗っ取られてしまう。
เป็นแค่ roam เดินเกมนะครับผม ไม่ใช่ support ไม่ใช่แท้งจ๋านะ
いいぞ。
เราดักยกได้นะครับผมจังหวะนี้ ถ้าเขาเดินมานะ แต่ดูทรงเขาไม่ได้มาหรอกเพราะเขาน่าจะรู้ว่าเราอยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับผม
棺桶のせいのために人々が殺し合って、
ลงไปเคลียร์ล่างแล้วก็ค่อยไปช่วยเพื่อนข้างบนต่อนะครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。刀はもう抜いている。
ยอนอยู่กลาง ช่วยเพื่อนเราล้วงยอนได้นะผมจังหวะนี้
武士に過ぎないがな。
น่าจะน่าจะมากันบนนะเพราะว่าผมดันคลิปมาไว้แล้ว ใช่โอ้โหรู้นะเขารู้นะยิงมาอย่างเงี้ย แต่ดาซี่เหมือนไม่รู้นะ เราก็ล้วงดาซี่เลย ดาดาซี่เป็นไงเล่าแห้งไปดิ
がお前を鈍くさせ
เขาไม่รู้หรือไงครับว่าผมอยู่ในป่าเพราะว่ายอนยิงอติมานี่เขาน่าจะรู้นะ ไม่เป็นไร ถือว่าให้เราได้คิวไปนะครับทุกคน
刀はもう抜いている。
การทาร่าก่อนนะจังหวะนี้ ทาร่าจะหนีไปไหนทาร่า หนีมาหาอิลูเมียอิลูเมียเปิดติเช็คนะ ใส่เลยไหมล่ะใส่เลยไหมล่ะย้อนเอาปะล่ะ นี่ไง มาปิดสองตัวนี้ต่างหากไม่ได้มาหานายหรอกย้อน โถ
ほど和の
เขาคิดว่าเราขึ้นบนหรือเปล่าครับจังหวะเมื่อกี้เขาเลยอยู่ล่างกันเยอะมากเลยอยู่ล่างกันสองตัวเลยอะ แต่ว่ายอนน่ะรู้แล้วนะว่าเรามานะ ยอนไม่ยอนไม่ได้ลงมาช่วยนะ จริงเมื่อกี้ยอนอยู่ในป้อมเลยนะ
刀は鞘になる。ヤマタノオロチにいくつ頭があろう。
ออกไปซะแล้วเวเลส เปิดย้อนว่ะ สวยว่ะ แจ๋วแจ๋วได้ปะได้ปะ โอ้โหตายนะเวเลสตายเองนะโดนดึงกลับเข้าไปนะ จังหวะนี้ทาร่าไล่ยังไงทาร่าไล่แล้วไง อย่านะอย่านะแล้วอยู่กับ เฮ้ยได้แล้วเนี่ย หืม ถอยก่อนดีกว่า ก็ช่วงนี้ก็จะเล่นเป็น ROV นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่นเกมอะไรก็เพื่อนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปให้นะครับเผาดิเผาดิสวยเผาดิสวยแต่ก็ไม่มาช่วยแล้วแต่ก็ต้องมาช่วยแต่ก็ต้องมาช่วยแต่ก็ต้องมาช่วยเป็นไงล่ะทาร่ามันใส่สุด ทาร่ามันใส่สุดจังหวะนี้ก็ต้องออกเลยครับโอ้โห ต่อไม่ได้ครับทาร่า แข็งโพด เราไม่ได้มี damage ขนาดนั้นนะ นี่ไง เฮ้ยเผาเผามาแล้วนะ ได้ปะ ได้ปะ ดวงก็มาปิด เรียบร้อยไม่ได้เกิดนะทาร่าเกิดบ่อแล้วกันนะที่รัก เขาน่าจะใช้อันติไปแล้วหรือเปล่าตอนใส่กับผมข้างล่าง เอาย้อนยังไงย้อนเอาย้อนย้อนเอาเอายังไง ยังไงย้อนผักผักก็ผักก็ไม่ไปไม่ไปไม่ไป เรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ รอดไปเนี่ยกูรอดไปเนี่ยกูตายเองมั้ยเนี่ยถอยก่อนดีกว่าไหม ไม่ถอยจริงเหรอ โอ้ดึงว่าวเรียบร้อยเลย ตาย ตายคุณจะตาย ตายไหม รอดเฉย รอด คือเดอะซันก็ไม่มีโหรอดแล้วครับตอนนี้ เคลียร์บนก่อนแล้วกัน อืม ไอ้พวกนี้มันรู้งาน <coughs> แดงฟาร์มเลย นั่นแน่ เดี๋ยวเราจะไม่ เอาตัดโครงตัดคลิปฟ้าเขานะ เฮ้ยดวงมันรู้ว่ะเออมันต้องงี้ดิ ขอบ้างสองสามตัวมันต้องแบ่งปัน เกมนำขนาดนี้เดินเกมไม่ขนาดนี้โถ เก้าหนึ่งสี่เล่นไปได้ยังไงครับเนี่ย เอาปะล่ะเอาปะล่ะอิลูเมียเอาปะล่ะเข้าคนเดียวแล้วกูโอ้โหโดนดึง อือหือ ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้ครับช็อตตะกี้
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
แล้วก็เดินเกมต่อไปครับ อาจจะมีช่วงที่ผมตัดบ้างนะลงบ้างตัดบ้างนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะนาน ดูทรง ตีตี ก็โรมมิ่งนะครับ การเดินเกมเป็น สิ่งที่สำคัญนะครับผม ถ้าเป็น roaming fighter นะจำเป็นต้องเดินเกมแล้วก็สร้างจังหวะให้เพื่อนนะ ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนเล่นง่ายนะ แต่ถ้าวง fight เราไม่ไหวเราก็ควรเข้าแล้วก็ออกเราจะเข้าไปเข้าสุดนะครับผม เพราะว่าเราจะตายเองนะ
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。
ดันเกมล่างไปสูงอยู่นะครับผม
何年も傍らにいてくれたのは。
เพื่อนกำลัง ไฟอิลูเมียอยู่ข้างบนนะ มันไปทำไมคนเดียววะไม่เข้าใจ ต่อฟื้นฟูครับผม เอาไว้เวลาเราโดนลุมสกรรมแล้วเราก็จะมีเลือดเด้งขึ้นมาสักนิดนึงนะผมก็เราจะตายนะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
แต่เพื่อนจะจบได้ไหมแค่นั้นแหละ เข้าสู่นาทีที่สิบสามครึ่งแล้วนะตอนนี้
我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
ยาวๆไปเพื่อนๆ ข้างบนเอาแล้วข้างบนยังไงยังไง กดนาทีไปไม่ถึงดอนครับตอนตอนนี้ ออกมาก่อน จะโดนดึงไหมเนี่ย ยังไงเขาใส่เขาใส่สุดเขาใส่สุด เขาใส่สุดเราก็ต้องใส่สุด เขาใส่สุดเราก็ต้องใส่สุดโอ้โห หนี รอเลย รอเลย มันลากเพื่อนเราไปเราก็ต้องลากมันไปด้วยนะ จังหวะนี้อยู่กับแหวนนะ
のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
ยังไง เดินมาอีกนิด มาดิงัดสองอือหือ งัดสองสยองขวัญอยู่กับแหวนสายเวทโอ้โหหัวไหม้ไปดิครับ เอายังไงเอายังไงล่ะยังไงล่ะ อ๋อยังไงยังหือทาร่า ใจเย็นแวนใจเย็น ยิงแวนเราตัวนี้มันเอาเรื่องนะ เห็นเราเห็นเราเฉียนนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เลยแกจะเข้าอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเขาเล่นบ้าง ให้เขาได้หนีบ้างนะ คิวเข้าไปเยอะละให้เขาคิวกลับบ้างนะเขาจะชนะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと
<laughs> ทีมเราแอบโยนนิดๆนะเนี่ย
全てを切るまで。
มัน ยังไงอะถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่มีแก๊กอะเพื่อนเราอาจจะไม่ตายก็ได้นะ จริงๆแทงแก๊กนี่เป็นตัวที่สำคัญนะครับผม จริงๆทีมเรามักมักจะไม่ตายหรอกเวลาวงไฟนอกนอกนะผม ถ้ามีแก๊กนี่เขาจะสามารถดึงเราเข้าไปได้นะ
長寿とともに
นี่ความขี้โกงของมันนะครับผม คือว่าคือว่าตัดคือว่าตัดฮีโร่เราไปเลยครับผมหนึ่งตัวนะ ถ้าเกิดเขาดึงไปฆ่าได้นะ ก็อสเลเยอร์ แล้วก็เดินโซนให้เพื่อนนะ
我が艦補機のせい。
ยืน warp โชว์เป็น step มาดิเกิน warp เป็นงั้นแหละ อีแบบเดียวกูก็โดนย้อนลูดตายแล้ว ทำเป็นห้าวนะผมทำเป็นห้าวนะ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
อ๋อ อันนี้คือเปิดภาพสูงสุดเล่นนะครับผม Richter เนี่ย หมด soft ลง soft light คือเปิดทุกอย่างนะครับผมเอายังไงจังหวะนี้ หัวนี้ไงไปถึงย้อนไหม ไปถึงย้อนไหมถึงครับออกได้ไหม โอ้โหเดินออก เดินออกจากบ้านเจ้าของอือ เอาชิบหายแล้วแวนกู เรียบร้อย ดึงไปตุ๋ย
艦補機のせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言う。
นั่นแน่ อย่าน้องดึงพี่มันเร็วไปสิบชาติแก๊กเอ๋ย พี่มีทั้งท่าสองพี่มีทั้งท่าแดบ แต่ว่าพี่ล้างไม่มีนะพี่ล้างไปแล้ว โอ้โหไม่มีใครใครใครกันก๊อตเลยมีแต่เราต้องกันก๊อต
艦補機のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
มีเราแห้งแครี่เราแห้ง ตีป้อมแม่งเลยตีป้อมไม่แตกก็ป้อม ก็เผาแล้วก็เผา เผาได้ไหม รู้สึกว่าฝั่งนู้นมันจะได้เปรียบยังไงไม่รู้ ยังไง ยังไงล่ะยังไงล่ะโอ้โหสุดเกินสุดเกิน สุดเกินไปหรือเปล่าครับ ไป ตัดมาต่อฮะ มาตายเราไม่รอฮะ
艦補機のせいは長寿とともに孤独をもたらす。
นานเกิดเกินนะผมตัดมาเลย
何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
ได้ปะอีลูเมียได้ปะ เอาปะ ก็ไม่แหลมมานะแหลมมาแค่นี้นะ เราก๊อตอีกสักตัวแล้วเราก็น่าจะจบได้นะครับทุกคน
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
คือยืนรับส้นตีนนานๆคือตายแน่ๆจริง ไม่ไหวแล้วนะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
ก็จะเกิดอีกเก้าวิ
すべてを切るまで。
ไปเอาก๊อตก่อนไหมทุกคน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ใช่ใช่ใช่ไปเอาก๊อตก่อนเถอะ
ถอย
ไปไปเอาก๊อตก่อน ไปมามามา มีด้วงมาตัวเดียวเองนะ
人々が殺し合っている。
<coughs> เพื่อนเราอยู่ล่างกันหมดเลยแล้วเนี่ย
神の望んだ
มากันหน่อยทุกคนเดี๋ยวมันจะมาลาด
花はもう無い。
มาไอลูเมียมาแล้วลูมาแล้ว ได้เปล่าได้เปล่า อื้อหือวินโนแวนมึงตาย ตายลูเมียตายตายไหม ไม่ถึงจริงๆครับทุกคนมันผลักผมออกมา ไม่ไหวอ่ะ แต่ก็ตัวนี้เราน่าจะชนะแล้วนะ เข้าไปตีป้อมมันเล่นๆก่อนแล้วก็กดท่าออกมา ฝั่งนู้นบอกมึงทำป้อมกูเหมือนเหมือนเป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านมึงเลยนะ คือเดินเข้าเดินออกยังไงก็ได้นะตอนนี้ มาแล้วมาแล้วก็อตสเลเยอร์เรามาแล้ว
この時の生は長寿とともに
เตรียมจบเตรียมจบ
何年もの間。
นั่นแน่โอ้โห มีการจะโยกกลับไปหาตะขอเขาด้วย ดึงกลับไปเรียบร้อยย้อนลูดตาย สวยได้ป้อมบนละ วันนี้ยังไงปิดเลยไหม เข้าให้ ปิดเลยแล้วกันไล่ลูเมียแล้ววันนี้ยังไง ลูเมียถอยลูเมียถอยแล้วกลับไปหาเพื่อนอีกตัว ออกได้ไหม ตายดิครับรออะไรครับทุกคน จบได้ไหมล่ะ จบไม่ได้เขาเคลียร์ของไวมากเลยครับผม แต่ก็เกิดแป๊บ มาผมมากับ super creep แล้วตอนเนี้ย ก็จบไม่ได้ super creep ต้องจบละ มา สวยทาร่าตาย เอาดิ สมาชิกหายไปหนึ่ง ต้องจบแล้วต้องจบแล้วล่ะตอนเนี้ยต้องจบแล้ว เอาเพื่อนโดนจับ นี่ไง เผาเผา เผาเผาแล้วล้างเผาแล้วล้างมีกอเกิดยังไงไม่ตาย เราจะตายไม่ตาย เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า มันยังไงล่ะสิ สวยแล้วสิตายนะ จบครับผม สวยงาม แต่ถ้าเกิดเราตายเราก็มีกอเกิดนะสุดยะแต่ว่า ฝั่งมันทาร่าตายไงเป็นคันป้อมไม่มีนะครับผมสวยงามนะครับผม ชนะครับเกมนี้เราก็เป็นของทีมเรานะครับผม มาครับได้มีหนึ่งดาวโอ้ที่หนึ่งด้วยนะครับผมตอนนี้ ไม่เอาเรื่องจริงครับใครคนนี้นะครับผม Richter นะ ร่างโซซานโอนะครับผม โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมการเล่น ROV ก็ Richter ก็จะประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ